วันนี้เรามา diy เครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับ ก็ใช้ตัวตั้งเวลาสำเร็จที่มีขายทั่วไปนะครับ ก็ สองร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็แล้วแต่ร้านนะครับ แหล่งที่ซื้อ ก็ไอตัวตั้งเวลามันจะมีสองแบบนะครับ ใช้ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ ใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบสอง โวลต์กับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ ไฟกระแสตรง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไฟบ้าน ก็ ถ้าเราเลือกระบบไหนแล้วก็ สมควรที่จะเลือกโซลินอยด์ตัวเปิดปิดวาล์วน้ำนะครับ ให้เข้ากับ ตัวตั้งเวลาเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาแปลงไฟ กลับไปกลับมานะครับ หน้าตาตัวตั้งเวลาก็ตามภาพนี้นะครับ มีหลายแบบนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ทีนี้ผมเอาภาพนี้มาเพราะว่าผมเคยใช้ตัวนี้อยู่ครับ แล้วก็พี่ชายพี่พี่ชายก็ใช้อยู่ ใช้เป็นตัวตั้งเวลารดน้ำต้นไม้ที่ต่างจังหวัดเหมือนกันครับ อันนี้ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะมีปัญหาอยู่อย่างนะครับ ถ้าเอาไปใช้ในที่อุณหภูมิสูงๆนะครับ เอ่อ อย่างเช่นว่าเอาปี๊บ ครอบไว้กลางแดดอะไรเงี้ย อายุการใช้งานมันจะสั้นลงนะครับ ถ้าใช้ในบ้านก็ประมาณสามปีนะครับ จุดที่เสียคือตัว C นะครับ ที่ผมถอดออกมาครับ ผมจำค่าไม่ได้แล้วต้องดู ต้อง ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาลองถอดดูครับ เปลี่ยน C ตรงเนี้ย C ตรงนี้เป็นภาคแหล่งจ่ายไฟมานะครับ ถ้า C ตรงนี้แห้ง เอ่อ เครื่องมันก็จะเปิดไม่ติดนะครับ ส่วนใหญ่ C ตรงนี้เสียครับ ในรูปผมใช้สองตัวขนานเข้าไปเพื่อให้ได้ความจุเท่ากับตัวที่ถอดออกมานะครับ แล้วก็ ภาพต่อมานี่เป็นตัวตั้งเวลา คือ ผมมีของ ของอยู่ในบ้านแล้วนะครับ ก็เลย คิดว่าจะทำเองดีกว่า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อมาทำเองทั้งหมดเลยเนี่ยมันแพงกว่าก็ไม่คุ้ม อันนี้ผมก็เลยคิดทำเองไปเลย ตัวตั้งเวลานะครับ ก็นี่ก็เป็นภาพตัวตั้งเวลาที่ทำทั้งหมด อันนี้มาดูวาล์วน้ำ วาล์วน้ำตัวที่เห็นนี้เป็นตัวพลาสติกนี่ใช้ไม่ได้นะครับ ผมซื้อมาลองแล้วปรากฏว่าแรงดันน้ำประปาเรามันเกินนะครับ วาล์วมันไม่สามารถเปิดได้ จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ให้แล้วก็เปิดไม่ได้ อันนี้วาล์วตัวสีขาวนี้ตัวละรวมค่าส่งแล้วน่าจะสองร้อยนะครับ สองร้อยกว่าบาทผมจำราคาไม่ได้ละ ประมาณนี้ครับ สองร้อยกว่าบาท ก็เลยต้องซื้อวาล์วที่ตัวมาตรฐานกันนี้นะครับ ก็ วาล์วมาส่งแล้วก็เป็นวาล์วทองเหลืองครับ ตัวนี้รวมค่าส่งแล้วหกร้อยสิบเจ็ดบาท อันนี้จำราคาได้เพราะเพิ่ง เอ่อเพิ่งซื้อมา ก็เป็นคอยสิบสองโวลต์ครับ จริงที่ผมใช้สิบสองโวลต์เนี่ยผมผม กลัวครับกลัวถ้าเกิดไฟมันลุกมารั่วแล้วตรงสวนมันก็จะมีไฟวิ่งตามน้ำไปแต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วมันแยกคนละส่วนเลยครับ คอยกับส่วนน้ำไม่ไม่ได้มาโดนกันโดยตรงเลยครับ แต่ก็แล้วแต่นะครับของผม ใช้สิบสองก็เลยใช้สิบสองโวลต์ทั้งระบบไปเลย อันนี้ก็เป็นสเปคของของวาล์วน้ำครับวาล์วน้ำตัวนี้ก็คือใช้งานได้ถึงสิบบาร์นะครับ ใช้แรง แรงดันน้ำประปาสบายเลยครับ อันนี้ก็เอาข้อต่อจากไอ้ โซลินอยด์วาล์วสีขาวออกแล้วก็มาใช้กับอันนี้นะครับซื้อข้อต่อทองเหลือง นิปเปิลเพิ่มอีกสองตัวครับ อันนี้ก็ขายึดติดไว้นอกบ้านแล้วก็ท่อน้ำอ่อน เข้ากับระบบประปาครับอีกด้านหนึ่งเป็นท่อ พี วี ซี ผมจะเจียเกลียวออก เพื่อที่ให้สวมท่อ พี อี ได้นะครับ แล้วก็ใช้เข็มขัดรัดสายตามภาพนี้เลยครับ แล้วก็ลากสาย พี อี เข้าไปในสวน ก็ ผ่านมินิสปริงเกอร์ บางส่วนเป็นกระถางก็ใช้ไฟแช็กนะครับลนปลายท่อสายไมโคร เส้นเล็กนี่เรียกว่าสายไมโครแล้วก็เอาคีมพอมันเริ่มละลายก็เอาคีมบีบเลยครับให้ท่อมันติดกันเสร็จแล้วก็ใช้เข็มก็ได้ครับเจาะ ให้น้ำไหลตามปริมาณที่ต้องการนะครับเพราะว่าเราใช้น้ำประปาเลยไม่ค่อยมีปัญหานะครับ การใช้เข็มเจาะรูเล็กๆก็ยังไงน้ำประปาสะอาดอยู่แล้วครับไหลออกได้ อันนี้ก็ เป็น ในสวนเล็กๆของผมนะครับต่อไปก็ไม่ต้องมานั่งคอยพะวงเรื่องรดน้ำต้นไม้ครับไปต่างจังหวัด หรือว่าบางทีอยู่บ้านก็ลืมครับ ก็มีอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ